วันนี้ก็เป็นการได้ดูเขาเรียก MV ใหม่นะครับของ PP นะครับ ตอนที่ตัวผมดูไม่เสร็จด้วยนะ แต่ผมอยากดูก่อนขอดูเถอะนะครับ เดี๋ยวจะได้มาดูนะครับ
เธอน่ะโดนจริงอยากจะอิงอิงอิงเข้าไปซบเธอซบเธอ เธอน่ะโดนใจมากกว่าใครใครใครที่ฉันพบเจอ
ใคร produce
พบเจอ
พี่ไฮครับ
หัวใจเธอมีที่ว่างแค่ไหน
เนื้อ
พี่ไฮเหมือนกันครับ
โอเค
พอจะสื่อฉันได้หรือเปล่าเธอไม่มีใครและที่อยากมีใจเป็นฉันด้วยหรือเปล่าหรือเปล่า
อื ม
ที่ชอบที่ชอบ
โอ้
ที่ชอบที่ชอบเข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆอยู่ด้วยกันนานๆนานๆนิดมีเวลาให้เธอทั้งคืนนี้ If you wanna let me know
อืม
ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้
ใช่ไหนอ่ะ
อารมณ์ข้างในยัง
ก็คือแบบเหมือน warp ไปอีกโลกหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
เออเออ
Baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว หยุดเธอทำให้ฉันเคลิ้มสุดๆอาจไปคิดอะไรจุดๆไม่สุดๆฉันว่าเป็นเรื่องสนุกถ้าเธอไม่พูด
อันนี้ดี
อยากให้เธอดูแลฉันก่อนชอบแบบไหนแล้วฉันจะบอก
ชอบ อืมอืมอืมจ๋าว
ที่ชอบที่ชอบที่จะลังเลลังเลลังเลไม่ได้
ดี
ชอบที่ชอบเข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆอยู่ด้วยกันนานๆนานๆนิดมีเวลาให้เธอทั้งคืนนี้ If you wanna let me know ก็ชอบเวลาที่เธอทำตาเจ้าชู้มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว
โอ้พี่ชอบท่านี้นะ
พี่โค้ชเต้นกับหนูนะท่านี้นะ
ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอยากมี inner
<laughs>
ฉันขอเสนอตัว
โอ้ดีมีดีมากเลยอ่ะ
จะมีใครในใจไม่รู้ แต่จะมีแค่เธอเท่านั้นที่รู้
ถ่ายกี่วันนะ
หนึ่งวันครับ
โอ้เหรอ
ก็ชอบเวลาที่เธอทำตา
อืม
มันปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว Oh baby you're so fine I wanna make you mine ถ้าเธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอ
อืม
เย
ดี้ ดีมาก
ขอบคุณครับ
วันเดียวเหรอ
วันเดียวแต่ว่าถ่ายแบบ9 โมงถึงตี 4:30
เฮ้ยคุณหวดเหมือนกันนะ
<laughs>
ดีครับดีมาก
ขอบคุณครับ
ไม่จริงๆชอบหลายอันเลย กำแพงดีมาก
ชอบชุดไหมชอบชุดไหม
ชอบชุดชอบชุด ชอบคนใส่มากกว่า
เอ้ยคิดอะไรกับหนูปะคะเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
มีแฟนแล้วนะคะพี่โค
<laughs> อยากมีได้
Oh baby you're so fine I wanna make you mine ถ้าเธอ ยังไม่มีใคร
ใคร
ฉันขอเสนอตัวแค่นี้ครับผม
ขอเสนอตัว
じゃあね。